อ่ะ
Här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker.
ไอ้เหี้ย
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรากลับมาอยู่กับ SMK Gamer เรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า
เลนดี้ทับ
บี
<laughs> Slendytubbies
รุนดี้ท็อปบี้
กับเด็กชายไป
อย่า
โอเค โอ้โคสอัดคลิป
อยู่ไหนนะ
โอ้โหเหี้ยโฆษณาขึ้น เราจะไปล่า Slendytubbies <laughs> แล้วเราก็เก็บคัสตาร์ดให้ได้5ชิ้น เราอยู่กับนายไอซ์ที่มีนามว่าไม่พูดแล้วกัน
อืม
<laughs> นายไอซ์ที่มีนามว่าก็ตามที่เห็นนั่นแหละ
อืม
<laughs> 5ชิ้น ตามมาทางนี้มานี้
อยู่ไหน
ถ้าเจอนะให้วิ่งเลยนะ วิ่งเลย
โอเค
บาบาบา
ทำไมต้นไม้มันโน่น
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มันตามเรา
ตามไอ้เรากำลังไปหาเรากำลังไปหาไม่ต้องจุกไปจุกไป อย่า คือตามไอ้ว่าเราเห็นแล้ว
มีแฮปปี้
ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอเค โอเคมาแล้ว โดนผีไล่มาอุ้ยเหี้ย ไอ้เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
เฮ้ยสวัสดี
ไหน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 เออ อุ้ยเหี้ยมันมาด้วยมันมาด้วยมันมาด้วย เก็บเขาตัดตอนนี้เหลือ4ชิ้นเหลือ4ชิ้นแล้วเหลือ4ชิ้นแล้ว ไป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 
เกมธรรมดาธรรมดา
ไอ้อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีควันตรงนี้มีควันข้างหน้ามีควันเฮ้ยข้างหลังข้างหลังมันมาควันอะไรวะเนี่ย
แต่แม่งหลอนชิบหาย
รู้เลยไปไปไป
ไปทางไหนเนี่ยเราไม่เห็นฟิล์ม
ตามชื่อเห็นชื่อป่ะมันมีชื่อใหญ่ๆอยู่อะ เห็นชื่อป่ะเห็นชื่อป่ะ
มันอยู่ที่ฟิล์มปะ
ไอ้ อ้าวนำพาความชิบหายมา ไปไป
เราวิ่งก่อน
เอาวิ่งสุดตีนเลยไม่รู้ไปไปที่ไกลที่สุดอะใครมันเข้ามาอะอะไรอะพอต <laughs> อะไรอะ
ฟิล์ม
มันชื่อว่าอะไรอะแก้มใส่รักพอตเตอร์มาก
ปกป้อง
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ อยู่ไหนอยู่กับเพื่อนไง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
<laughs> ชื่อไม่เข้าท่าเลย อุ้ย อีกสามเขาเอ้ยอีกสี่คัตตาเอ้ย
อุ้ย
เราเองอีกสี่คัตตาอีกสี่คัต เอ้ย
ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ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 
หนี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  เฮ้ยเราได้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสามสามเหลือสามแล้วเหลือสามแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ สวัสดีค่ะ
ไปไปไปหนีหนีหนี ไม่มีเวลาพิมพ์แชทหรอก
ไม่มีเวลาพิมพ์แล้วไอ้หนู หนีเท่าที่จะหนีได้ ชื่ออะไรคะ
ไปยุดบอกไปดิบอกไป
โอ้ พี่เซเลนดี้
ไปแล้วมันไปแล้วมันห่างไกลแล้ว
เหรอ
หุยหุยเฮีย
หลายตัวเลย หลายตัวแล้ว
สามตัวปะสามตัว
สามตัวสามตัว
ผู้เล่นสามคนก็สามตัว
ชิบหายไปไหนกันแล้ว เชี่ยมันเงียบแล้ว
มันตะ
ไอ้เหี้ย
ไหนไอ้วิ่งมาวิ่งมาจับเราหมุนอุ้ยไอ้เหี้ยไปแล้วไม่ได้
โอ้ ย
เยอะเกิน เยอะเกิน
ฟิล์มไอ้
มันตามเราแล้วมันตาม
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เด็กผู้หญิงนั่นน่ะ
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
อ๋อมันอยู่นี่ไอ้ผู้หญิงอยู่นี่
เอาอยู่นั่นเหรอ ไหน ไหน
โอ้
เอาอยู่นู่นอยู่นู่นไอ้ไป
เฮ้ยฟิล์มพาเราขึ้นภูเขาหน่อย
ไหน
ภูเขา
เราก็ไปหาไอ้เราก็หาไอ้อยู่ อุ้ยเหี้ยมันตามเราเว้ยมันไม่ตามไอ้มันตามเรา หรือมันตามไอ้หนึ่งตัวเหรอ
ไม่รู้เราไม่รู้ ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้
กลัวเยี่ยวจะลาด
เหี้ย
ไอ้คนมันเปลี่ยนชื่อนี้นะนี่ชื่อนี้มันเขา FC กันทั้งนั้นเลย
อะไรอ่ะ
วิ่งมาขอชื่อ <laughs> ขอลายเซ็นไง
อ๋อ เกียวใส่เอ้ยรับภาระนี่ไปด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้
เหรอ
<laughs> มันตามเรา
กี่ตัว
สามสามสองสองไปก็สามตัวดู
โอ้โห
เหี้ย โอ้เสียงโคตรเอ็กโคเลย ไปละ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 
เกียวใส่
ไปละ
เกียวใส่
ไปละ ขอไปหาไอ้นี่ก่อนละ
คัตตาร์ด
<laughs> คัดตัด หาตามทางเนี่ยวิ่งตามทางเนี่ยไม่รู้เจอ เฮ้ยเราเจอทะเลเว้ยไอ้เหี้ยมีใครนอนตายตรงนี้น่ะสวัสดีเพื่อน <gasps> ไหนไม่น่าเหลาจากเราไปเลย
เฮ้ยแก้วใส่อยู่ไหน เฮ้ยแก้วใส่
ไอ้เหี้ยพ่อมึงยังตามกูไหมเฮ้ยไอ้เหี้ย
ฟิล์มทิ้งเราไม่ได้ อุ้ยตกใจว้า
มาเดี๋ยวเราไปรับไอ้ฮะ เอามาดี
ทุย เฮ้ยหายนี่ดิไอ้ภูเขาอะ
มันขาดแค่ เท่าไหร่3
ขาดสองขาดสอง
2
ได้สามได้สาม เฮ้ยขาดสองวะหรือขาดสามขาดสองวะ
นั่นแหละ สักอย่าง
เฮ้ยฟิล์ม หาภูเขาขึ้น
เราต้องเก็บคัตตาร์ดสิ เดี๋ยวเราต้องเก็บนี่ตามมาผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญนำเอง ไปดู
ผู้เยี่ยวนาน
ไม่ใช่แล้วนี่มันทะเลแล้วไอ้ตรงนี้ไงที่มาตายเนี่ยพี่เอ้ยไม่ใช่ดิเออใช่เนี่ย หมดแรงอ่อนล้า หมดแรง
ว่ามันมาไอ้เหี้ย
มาอยู่แล้วล่ะไอ้นี่มันจำกลิ่นได้
ฟิล์มไปไหนไม่รอว้ายยังไม่ต้องไป
โอ้ย อะไร ไอ้เจอเหรอ
เปล่าจับสแกร์
เอา jump scare เราติดต้นไม้ เราติดต้นไม้อยู่ ระวังนะมันมี jump scare พาตกใจนะ ถึงแม้ผีก็น่ากลัวแต่ jump scare ก็
น่ากลัวกว่า
แต่ส่วนมากมันน่าจะอยู่ทางเดินมากกว่า
ว้าย
<laughs> jump scare ขึ้นที่ไอ้บ่อยไอ้โดนแล้ว มันมาหาไอ้แน่
ฟิล์มอยู่ไหนอะ
เห็นชื่อปะ
ไม่เห็น อ๋ออ๋ออ๋อ
ลองทางขวานี่ แต่ว่าอยู่เฮ้ยมันอยู่แถวนี้แน่เลยว่ะ
เฮ้ย ฟิล์ม
อุ้ย jump scare ขึ้น
ไม่เอานะ
อะไร
ไม่นะ
อะไรอย่ากลัว
ฟิล์มอยู่ไหนอ๋อ
อยู่ใกล้ๆอีก ไม่ใช่ดิแถวนี้ผีมันแถวนี้ปะวะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
สองสองขัดสอง เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วแถวนี้เยอะว่ะขัดหนึ่งขัดหนึ่ง
อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งอ่ะหนึ่งอัน end game แล้ว end game แล้วกู <laughs> เอ๊ะแต่ทำไมผีไม่ออกวะ
แปลกใจ แต่โดนจำโอ้โหเอ้ย อีกยาวแค่ไหน
เฮ้ยนี่มันบ้านอะไรนี่ดีว่ะเชื่อปะคัตตาอยู่ในเนี้ยไอ้เราจะให้ไอ้นำเข้าไป
ไม่รู้อะ โอ้โห
เราเล่นอุ้ยเฮีย ไอ้เฮีย โอ้ โห
What the fuck
คอขาด โอ้ชิตไอ้นี่ตาแดงเลยไม่ใช่แล้วไอ้เนี่ย
ฟิล์มหาอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
โอเคอาจจะอยู่บนนี้ก็ได้
อุ้ยตก ฟิล์มเอ้ยอยู่ไหน
ขึ้นอยู่ข้างบนหัวแล้วเนี่ยไม่มีอ่ะ
ฟิล์มขึ้นไปได้ไงอะ
กระโดดขึ้นมาไงลงไปแล้ว
โอ้โหฟิล์มอย่าทิ้งเราดิ เฮ้ยเราตกอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
ออกเถอะฟิล์ม
แป๊บนึงแป๊บนึงรูนี่รูอะไรนะ เฮ้ยไอ้ไม่สงสัยมั้งเลยเหรอไอ้แค่ระแวงแค่ jump scare ก็พอแล้ว
ใช่แค่นั้นแหละ
อย่าระแวงผีเถอะ
เราไป
ผีไม่มันน่าจะ bug แล้วล่ะ ไปมาตามมาตามมา
ไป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 ไหนก็ได้
ตามมาตามมาตามมา
ฟิล์มอยู่ไหนอะ
นี่ไงหลังเนี่ย
ไม่เห็น อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเหี้ย คิดดัง เราเดินติดไอ้นี่เลย เราพาไอ้ไปเล่นเกม ทุกทรมาน โอ้โอ้ ไอ้วิ่งวิ่ง
โอ้ย
เราอยู่ข้างหลังไอ้
ตัวใครตัวมันแล้ว
ไม่เราอยู่ข้างหลังไอ้เราติดตามผีอ้าวเอ้า เราตายหนึ่งชิ้นเหลือหนึ่งชิ้นมา คัตตาร์ดเลยหนึ่งชิ้น เสร็จกูละกูต้องอินเกมนี้ให้ได้ ชิ้นเดียวเอง ชิ้นเดียวกล้วยกล้วยกล้วยทอด
เว้ยถ้าสองถุง
บอกเลย นั่งอยู่แถวเนี้ย ไม่เหมือนในคอมแล้วในคอมน่ากลัวกว่านี้
อุ้ยเหี้ย จำแกอีกแล้ว
เอาเพื่อนออกไปเลยเพื่อนไม่ <laughs> เพื่อน
เพื่อนบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่เล่นแล้วอยู่คนเดียว
เหี้ยเกมธรรมดาแต่มันหลอนที่มากเลย โอ้โหโอ้โห
เอาไอ้ ไม่แล้ววิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอ่ะพ่อไงเหี้ย เชี่ยกูนี่ว่ะ ไอ้อย่าบอกนะไอ้ตาย
ไม่ตาย วิ่งอยู่
เชี่ยตกใจ โอ้เย็ดเมมจะตามติดชีวิตกูเลย อันเดียวเองไอ้
ฟิล์มอย่าวิ่งมาเอาภาระมาให้เราสิ
โอเค โอเค มันไปยังเสียงไม่มีแล้วอะ
ไม่รู้เราไม่รู้
Oh my god! Wow! คาตานี้ไงไอเดินเลยไป เรียบร้อย ผมก็ สุดยอดอยู่แล้วครับ
ตัดต่อคลิปแป๊บตัดต่อคลิป ตัดต่อคลิป
ผมก็สุดยอดอยู่แล้วครับ
พอ
จบแล้วครับ